เอามาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องนี้น่าจะใกล้ชิดกับชีวิตคนเรามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์แล้วก็ครอบครัวที่คิดว่าอยากจะกำลังจะมีลูกกันนะคะ
ครับ ฮะ อ่าช่วงนี้นี่รัฐบาลเนี่ยเขา ส่งเสริมนะอ่าให้มีลูกเพื่อชาติกัน
สนับสนุนอืม ใช่ คุณเชื่อไหมคะว่ามันมีข้อมูลว่ามีหญิงไทยจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะคะที่ตั้งครรภ์หรือว่าท้องแล้วไม่ไปฝากครรภ์น่ะ
ครับ อืม
คือยุคนี้มันไม่น่าจะมีแล้วแล้วนะแต่มีค่ะ
อ่า
มีคนที่ท้องแล้วไม่ไปฝากครรภ์
ฮะ
พอไม่ไปฝากครรภ์มันก็จะส่งผลกระทบถึงความปลอดภัยของลูกในท้อง
อ๋อคุณภาพของเด็กที่เกิดมาด้วยนะอ่า
ใช่แล้วก็สุขภาพของแม่ด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามส่งเสริมให้คุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยไปตรวจครรภ์
ฮะ
แล้วก็จะมีเงินให้ด้วยนะคะเป็นสิทธิ์ของประกันสังคมค่ะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยทางรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะคะพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วบอกว่าทางสำนักงานประกันสังคมได้ปรับปรุงสิทธิ์การคลอดบุตรค่ะ คุณคุณแม่นะคะ คุณจะได้สิทธิ์ในการคลอดบุตรในอัตรา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อการคลอดบุตรหนึ่งครั้ง
อืม
เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ คู่สมรสเนี่ยมีการฝากครรภ์ตามคุณภาพนะคะ แล้วเขาเขาก็ยังสนับสนุนค่าตรวจแล้วก็รับฝากครรภ์เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท คือทุกครั้งที่คุณไปตรวจท้องตรวจครรภ์เนี่ยคุณก็จะได้รับเงิน
อ๋อ ครับ
หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะ แต่ว่าก็จะมีอัตราอย่างเช่น
อืม
ถ้าอายุอายุครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์ อันนี้จ่ายไม่เกิน ห้าร้อย
ครับ
อายุครรภ์มากกว่า สิบสอง สัปดาห์ แต่ไม่เกิน ยี่สิบ สัปดาห์เขาก็จะจ่ายในอัตราจริงไม่เกิน สามร้อย แล้วก็อายุครรภ์มากกว่า
อืม
ยี่สิบ สัปดาห์ แต่ไม่เกิน ยี่สิบแปด สัปดาห์ จ่ายอัตราจริงไม่เกิน สองร้อย บาทนะคะ แล้วเขาก็คือจริงๆ อันเนี้ยกำลังอยู่ในช่วงของการประกาศยกร่างประกาศ
ครับ
แต่ว่าเขาก็จะย้อนหลังให้เริ่มต้น หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
อ่า คือคือยังไงเนี่ยเรทนี้จ่ายแน่นอน
จ่ายแน่นอนนะคะ
นะครับเดี๋ยวรอเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คือหนึ่งพัน เนี่ยไม่ใช่ไปปุ๊บได้เลยพันหนึ่งนะจะเป็นช่วงของอายุของครรภ์นะครับตามที่คุณนันทิยาว่าไปแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
สิบสอง สัปดาห์ ยี่สิบ สัปดาห์ ยี่สิบแปด สัปดาห์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะอันนี้ถ้ารวมจากเดิมเนี่ยที่ได้ หนึ่งหมื่นสามพัน เนี่ยเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
ตลอดระยะเวลาการตั้งครรภ์ก็เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน
ใช่ก็ก็ถือว่าน่าจะช่วยทำให้คุณแม่มีแรงจูงใจในการไปฝากครรภ์มากขึ้นนะคะ
นะ ฮะ
เพื่อที่จะขจัดปัญหาว่าพอลูกเกิดมาแล้วก็ไม่ปลอดภัยเพราะไม่ได้ฝากครรภ์
นี่ถ้ารวมรวมเรื่องนี้ใช่ไหมเรื่องการดูแลเรื่องการตั้งครรภ์นะพอตั้งครรภ์เสร็จแล้วให้กำเนิดบุตรมารัฐบาลมีนโยบายในการดูแลเด็กแรกเกิดให้เงินอีกผมสี่ร้อยบาท
อืม ค่ะค่ะ
นะให้กับเด็กแรกเกิดทุกคนเลยนะนี่ก็จะเป็นการเน้นเรื่องการคุณสร้างคุณภาพชีวิตที่มีคุณภาพของเด็กๆขึ้นมานะ
ค่ะค่ะ สนับสนุนกันเต็มที่นะคะ